สวยสวยสวย โดนดิครับ โดนสิครับโดนสิครับโดนสิครับ โดนสิครับ น่าจะโดนนะ น่าจะโดนนะน่าจะโดนนะทุกคน หันหัวให้ โดนจริงด้วย หันหัวให้หันหัวให้ตัวนี้ ตัวสวยเลยตัวสวยเลย นี่นะฮะ ตัวสวยอยู่นะ ครึ่งโลได้อยู่ เข้าหัวเข้าหัว <laughs> นี่ทุกคนเข้าหัวเลย ตามลงนานะฮะตอนคืนดู แจ๋วไป เจียบโอ้ตัวทำไม หวานเจี๊ยบ ไม่น่าโดน โอ้ข้ามด้วย เรียบร้อยตัวหนึ่งตัวไม่ใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้โผล่ขึ้นมาเลย โผล่ขึ้นหายใจพอดี โดนหลังโดน โผล่ขึ้นหายใจพอดีตัวนี้ อืมตัวดีอยู่ตัวดีอยู่ นี่ได้มาอีกตัวครับ ช่อน เล็กกว่าตัวแรกหน่อย จัดไปคืนนี้ยาวๆครับ ไม่รู้ว่าโดนไหม โอ้จอบไม่โดนทุกคนข้ามหัวตัวนี้ น่าจะโดน น่าจะโดน โดนจริงๆด้วย ไม่รู้ว่ากล้องโดน กล้องเห็นไหม ผมก็โดนหน่อยเดียว โดนหน่อยเดียว โดนหน่อยเดียว ไม่รู้จะได้ไหม โดนหน่อยเดียว โดนหน่อยเดียวด้วย เอาขึ้นก่อนเด้อ โดนตาหน่อยหนึ่ง อุ้ยปลาผม โดนหน่อยเดียวนี่เอง ก็ไม่ผอมเท่าไหร่ ก็งามอยู่ อืม ก็งามอยู่ ก็งามอยู่ ก็ผอมหน่อยหนึ่งอะ หัวใหญ่ เอาเก็บแต้มอีก โดนสิครับ เราไปดูต่อทุกคน ร่องที่มัน ที่ผมได้ชะโดเขานั่นนะ ร่องนี่แหละ ที่ผมได้ชะโดอ่ะ ไอตัวสองโล เผื่อมีหมูมัน ส่องดูดีๆ เผื่อเจอหมูมันนะ แต่ว่านั่นฝนตกเลยอะไร เจอ อะไรขยับแล้วไม่รู้เมื่อกี้ ขยับหนีไปแล้ว ไม่รู้ปลานิลหรือปลาอะไร ปลานิลหรือปลาช่อนก็ไม่รู้ เจอคู่มันไหมล่ะ เจอเจอเจอ โดนดิครับ โดนสิครับ โดนสิครับโดนสิครับโดนสิครับ โดนสิครับ โดนสิครับไปแล้วครับไปไหนไม่รู้ครับ ไปถึงนู่นแล้วทุกคน โอ้ โผล่หัวมันอย่างงี้จะไปเหลืออะไรนี่ เดี๋ยวเล่นพักหนึ่งเล่นพักหนึ่ง ตั้งกล้องได้ไหมไม่รู้ เอามุมมืดแล้วกันยิงโดนละ นี่ตัว ไปไหนเราไม่รู้ ลอยนิ่งๆเลย ยังไม่ยอมไม่ยอม ไม่รู้ว่าตัวเท่ากันไหม ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนด้วยแต่ว่าโดนอะแต่ยังยังอยู่อยู่ ยังอยู่อยู่อะ ตัวใหญ่ไหมแค่นั้นแหละ ตัวใหญ่ไหม ยอมยังไม่รู้ยอมยัง ยอมยังเอ่ยยอมยัง ไม่รู้ยอมยังครับ นอนนิ่งๆเลย ยังยังไม่ยอมยังไม่ยอม แสดงว่าไม่ได้โดนจุดตายดิถ้ายังโดนอย่างนี้เนี่ย ถ้ายังวิ่งดีอย่างนี้ ยังยังไม่ขึ้นเลยยังไม่ขึ้นเลยนี่ ไหนอะไปไหนล่ะ ปลายังอยู่เลย อยู่หรือไปแล้ววะ อ้าวไม่นิ่งๆวะ อ้าวนิ่งๆทุกคน เอาเฮ้ย เอ้านิ่งวะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ถอนมาแล้วถอนมาแล้ว ถอนมาแล้วถอนมานี่แล้วถอนมานี่แล้ว ถอยมานี่แล้วถอยมานี่แล้ว มุมเดียวกับเพื่อนมันเลยโอ้ตัวไม่ใหญ่ ตัวนี้ตัวโลตัวเพื่อนมันสองโลนะ ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนนะ นี่เห็นนะ เห็นหรือเปล่าไหนวะ ไหนวะไหนวะ นี่ทุกคน ปลาชะโดอีกแล้ว ดึงขึ้นเลยตัวไม่ใหญ่ ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยตัวไม่ใหญ่ กึบกึบกึบ โอ้ตัวใหญ่คือกันดิ ตัวเท่ากันเลยนี่ โอ้โดนคอคือกันโดนคอคือกัน โดนคอเหมือนกันโดนคอเหมือนกัน โอ้โลกว่าคือกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกอีกเนาะอีกรอบนึงเดี๋ยวยกให้ดูก่อน ว้าน้อยนิ่งๆเลยอันนี้ได้ช็อตยิงเด้เข้าคอเหมือนกันเหมือนกับเพื่อนมันเลย นี่ นี่เดี๋ยวยกให้ดู เบยสองโลขึ้นละ สองโลเหมือนกัน เห็นไม่ค่อยชัดทุกคน ได้มุมเดิมครับ มุมเดิมตัวเท่าเดิม ใส่คู่เพื่อนมัน เนี่ย ยาวเป็นเมตรเลย ประมาณสองโลกว่า เพื่อนมันเลยเนี่ย นี่ แต่ตัวนี้ได้ช็อตยิงนะ นี่ ไปอย่าลืม ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้น้าจั้มด้วยครับ รอบดึกตัวนี้ชะโดเหมือนเดิม มา เจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์ด้วยเด้อ